สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับผม มีตัวผ้ามาอัปเดตออเดอร์ขนมปังเอ้ยออเดอร์ขนมปังเลย
เป็นกระปุ้น
ออเดอร์เส้นข้าวปุ้นครับตอนนี้กำลังพากันแพ็คเพื่อที่
นี่
ส่งให้ลูกค้าที่ออเดอร์ไว้นะครับเด้อภายใน วันศุกร์นี้ คนที่ออเดอร์ไว้ภายในอาทิตย์นี้นะครับก็สิ ได้รับของครบทุกคนนะครับคนที่ยังไม่ทันได้โอนเงินนะครับก็สามารถโอนเข้ามาในบัญชีได้เลยนะครับเด้อว่าของจะไปส่งวันศุกร์ครับ ตอนนี้น้องส่งห้องก็เลิกเรียนมากครับมาซอยอีเมียกันซอยกันแกะแพ็คขึ้นมานี่
โอ้ยหนูถามดู
ขอบคุณไปยังคนที่สนับสนุนช่องนะครับตั้งขนมจีนใกล้โจนะครับเด้อ คนที่ต้องการออเดอร์มากก็สามารถออเดอร์ไม่ได้ตอนนี้นะครับตอนนี้ของกับความทรงครับผม ภายในวันศุกร์นี้กันผู้ใดที่อยากกินอยากลองชิมเบิ่งกับ ออเดอร์ของอาหารโจเบิ่ง ID ไลน์กับ25112523แล้ว94ตัวครับ ID ไลน์โจเด้อ เส้นเล็กเหนียวนุ่มครับอร่อยแน่นอนครับเพราะว่าคนที่สั่งไปบางส่วนเบิ่งกับคอมเมนต์ในใต้คลิปมาบอกว่าเส้นหนมจีนแซ่บดีครับอร่อย เอาไปตำซั่วก็ได้เอาไปย่ำก็ได้เฮ็ดเป็นย่ำไข่โจเฮ็ดย่ำอ่ะ
ยำปลาหมึก
ยำใส่ทะเลยำทะเลอย่างเงี้ย แล้วก็เฮ็ดน้ำยากินก็จะแซ่บครับเพิ่นทายมาให้เบิ่งโอ้ยมันจะแซ่บมันจะแซ่บผมเขาเพิ่นก็เฮ็ดใส่แล้วก็ทายมาในไลน์ครับมาให้ไอ้โจเบิ่งโอ้โหแต่ละคนนี่ ไล่ไหล เพื่ออยากลองซิมก็ลองเบิ่ง
เต็มไม่นานเนี่ย
ฮะ
แค่ที่สี่ 400ห่อ
ที่อะไรฮะ
เทที่หนึ่ง100ห่อเทที่สอง200ห่อเทที่สาม300ห่อเทที่สี่
เป็นสี่ก็400
ยาที่10เด็ก
เป็นสิบก็หมื่นร้อย
<laughs>
แม่ยังไง แค่เอาอะไรมาใส่ขึ้นหรอ เอาแค่เอาใส่สแตมไปแค่เอาอะไรสแตมใส่ได้บ้าง เดี๋ยวผมจะมัดปาก ไม่แบบที่ลาส่งที่น้องส่งนะ แค่เอาอะไรจะใส่ได้ยัง
แกเลยนะมีก่อนไปเอา
อันนี้ใส่อ่ะยางที่เราไปใส่ เอาใบเดียวเด้อแท่งเด้อใบหนึ่ง
แล้วไปห้ามได้หลายใบ
อ่ะหลายใบกระดาษผู้หลายคนเราเลยนะ ใบละเกือบ2 บาท
แม่ละบาท50 ตังค์
เนี่ย
เราเอาซื่อ
คือเราเก่งเราเนี่ยที่อยากว่าไปซื้อหมู อะไรบริยาย ยายสิน
เป็นยาก
แต่เดี๋ยวจะได้
มีอย่าง
เอาอย่าง
อย่างยังผมเราหน่อย ขายนึงเหรอ
ไม่เดี๋ยวนะ นี่ มีตัวเห็ดลมลงไป
โอเคครับ อัปเดตออเดอร์ทำนี่ครับ ขอบคุณมากมากครับสำหรับการของมาชื่นชมรับชมแล้วก็สนับสนุนช่องอ้ายโจ ชาแนลนะครับ แล้วก็ของยายสิน กินแซบครับผมฝากติดตามไปน้ำครับ ช่องของยายสิน กินแซบนะครับเด้อ เอาแค่นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากมายครับผม